สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมมงคลกรรณิการ์เช่นเคยนะครับทาง YouTube Channel กับข่าวหนองคาย GooDnews คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวสารดีๆมีสาระและก็เป็นข่าวใกล้ตัวได้ง่ายๆครับด้วยการกดติดตาม รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาปล่อยเงินกู้กองทุนพัฒนาสหกรณ์ระดับจังหวัดครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน แปด สหกรณ์วงเงิน สิบเจ็ดจุดหก ล้านบาทครับ วันที่ สิบสอง มกราคมเวลา สิบนาฬิกา ณ ห้องประชุมสำนักงานสหกรณ์จังหวัดหนองคาย ถนนมิตรภาพหนองคายอุดรธานีขาออก นางสาวสิริมาวัฒโน รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาอนุมัติปล่อยเงินกู้กองทุนพัฒนาสหกรณ์ระดับจังหวัดหนองคาย ครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งผู้เข้าร่วมประชุมทุกคนได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ที่ประชุมได้พิจารณาอนุมัติเงินกู้กองทุนพัฒนาสหกรณ์โครงการปกติจำนวน หก สหกรณ์ วงเงิน สิบห้าล้านแปดแสนห้าหมื่น บาท ได้แก่ สหกรณ์กองทุนสวนยางหนองบัวเงินจำกัด อำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายขอกู้จำนวน สอง ล้านบาท สหกรณ์การเกษตรอ่างเก็บน้ำห้วยบางพวนจำกัด อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย ขอกู้จำนวน หนึ่ง ล้านบาท สหกรณ์เครดิตยูเนียนจังหวัดหนองคายจำกัด อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย ขอกู้จำนวน ห้า ล้านบาท สหกรณ์โคเนื้อหนองคายวากิวจำกัด อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย ขอกู้จำนวน ห้าแสน บาท สหกรณ์การเกษตรศรีเชียงใหม่จำกัด อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย ขอกู้จำนวน ห้า ล้านบาท สหกรณ์เครดิตยูเนียนโพนสว่างจำกัด อำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคาย ขอกู้จำนวน สองล้านสามแสนห้าหมื่น บาท สหกรณ์ยื่นเรื่องขอกู้เงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์โครงการพิเศษ โครงการสนับสนุนเงินทุนเพื่อการพัฒนาอาชีพสมาชิกสหกรณ์ ได้แก่สหกรณ์โคเนื้อหนองคายวากิวจำกัด อำเภอโพนวิสัยจังหวัดหนองคาย ขอกู้จำนวน หกแสน บาท จากนั้นได้พิจารณาอนุมัติเงินกู้กองทุนพัฒนาสหกรณ์โครงการพิเศษ โครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพสมาชิกสหกรณ์นอกภาคการเกษตรจำนวน สอง สหกรณ์จำนวน ล้านแปดแสน บาท ได้แก่ สหกรณ์เครดิตยูเนียนจังหวัดหนองคายจำกัด อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย ขอกู้จำนวน เก้าแสนหกหมื่น บาท และสหกรณ์เครดิตยูเนียนโพนสว่างจำกัด อำเภอรัตนวาปี จังหวัดหนองคาย ขอกู้จำนวน แปดแสนสี่หมื่น บาท รวมปล่อยกู้ให้แก่สหกรณ์จำนวน แปด แห่ง วงเงินจำนวนทั้งสิ้น สิบเจ็ดล้านหกแสนห้าหมื่น บาท
ประเด็นไหมคะ มีหรือหน่วยงานอื่น มีใครจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมไหมคะ แล้วก็ในระบบของบัญชีและระบบของ ระเบียบวาระที่ ห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ก็จะไปถึงหน้าสองปุ๊บเนี่ย สหกรณ์จังหวัดก็เลยเสนอว่าจะต้องมีข้อสิบนะคะ ก็คือความเห็นของฝ่ายเทคโนโลยี
สหกรณ์ได้รับการจัดชั้นลูกหนี้เป็นลูกหนี้ชั้นค่ะ คุณสมบัติของสหกรณ์ที่ขอกู้เป็นไปตามที่กองทุนพัฒนา
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมข่าวหนองคาย GooDnews ทาง YouTube Channel และก็ให้เกียรติกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานนะครับ หมดเวลาการนำเสนอข่าวแล้วครับ ผมมงคลกรรณิการ์พร้อมด้วยทีมข่าวต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ